สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ดีครับ
ขออัปเดตหน่อยเป็น
<laughs> อ๋อโอเคโอเคช่วงนี้ก็มีทำงานในหลาย ๆ ภาคส่วนนี่เหมือนรัฐบาล <laughs> หลาย ๆ ภาคส่วนนะฮะก็ ตอนนี้มีงานแสดงด้วย แล้วก็จะมีงาน produce แล้วก็จะมีงานที่เป็นงานอีเวนต์ด้วยก็เลยจะแบบว่าค่อนข้างจะแน่นนิดนึงครับผม
กระแสตอบรับของซิงเกิลสองเป็นยังไงทำอะไรมันยาก
ก็ดีมากดีมากดีมาก แล้วก็ อย่างตัว comment section เราก็ไปอ่านทุกคอมเมนต์อะไรเงี้ยแล้วก็มี แฟนๆจากต่างชาติค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เขาก็บอกว่าเออเป็นความแปลกใหม่ของเจฟซาเตอร์ดีที่ทำเพลงแบบ ในรูปแบบที่เขาไม่เคยฟังมาก่อนอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่ามีความ ใหม่ดีเออรู้สึกว่าเออเป็นเจฟ new chapter จริงๆอะไรเงี้ยครับผม
อย่างวันนี้มาเป็นแบบว่า นักร้องประกอบซีรีส์เราจะขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อ
ครับผม เพลงประกอบ
ใช่หรือเปล่า
<laughs> ไม่คือเราแค่เราชอบเราเวลาเราดูซีรีส์แล้วเราชอบฟังเพลงประกอบ แล้วเรารู้สึกว่าเออเพลงประกอบเนี่ยมันทำให้มันเข้าถึงความเป็นซีรีส์มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำอ่ะเราคงจะดีเนาะเออแล้วมันก็มีโอกาสมาเรื่อยๆเออ เราก็เลยอ่ะทำไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อเรียกได้ว่าคนได้ยินแค่เสียงยังไม่รู้เลยว่าชื่อนักร้องเป็นใครก็รู้แล้วว่าเป็นเจฟ
<laughs> ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเสียงค่อนข้างจะจำกันได้นะฮะเอกลักษณ์
อืม
ครับผม
ดีใจไหมเวลาแบบใครแค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าเป็นเรา
ดีใจมากอันนี้เป็นความฝันสูงสุดของในฐานะนักร้องนะครับผมก็คือแค่นี้ก็คือสุดแล้วถ้าเราจำกันได้โดยที่ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะ
อ่ะซิงเกิลสองไปแล้วแล้วซิงเกิลสามล่ะคะ
ซิงเกิล3ตอนนี้แต่งเสร็จแล้วครับ กำลังจะ produce แล้วก็ถ่าย MV น่าจะปลายเดือนนี้เลยครับ
บอกได้ไหมว่าเป็นแบบแนวประมาณไหน
คือค่อนข้างจะแน่น ก็จริงๆก็ feel เหมาะกับวันวาเลนไทน์
โอ้
เป็นการ บอกใครคนหนึ่งออกไป ว่ารู้สึกยังไง
อันนี้จะแบบเป็นเพลงรักแนวรักหรือเปล่า
ต้องรอฟังครับ
จะไว้บอกใครหรือเปล่า
บอกพวกคุณแหละครับ
เออแล้วการแต่งตัวจะจัดจ้านอีกหรือเปล่าซิงเกิลสาม
ผมไม่ถือว่าจัดจ้านนะนั่นคือชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันเราแต่งตัวแบบนั้นเหรอ
ใช่ครับผม
เออแบบว่าแน่นๆเลยนะ
แน่นๆนิดหนึ่ง
โอ
นะฮะเราต้องแน่นนิดหนึ่ง
้ โอ
ครั้บผมไม่งั้นเดินไม่ได้มันจะแบบเสียการทรงตัวหน่อย
เออ เออถ้ามันแบบมันไม่แฟร์มันแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีแรงเดิน
ความมั่นใจในการ
ใช่ครับผม
เดิน
อ่ะงั้นถามหน่อยแล้วการแสดงตอนนี้แบบ อัปเดตพออัปเดตได้ไหมว่าไปถึงไหน
ก็ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วก็ใกล้ๆจะได้ดูกันแล้วนะในเดือนเมษายนนี้นะครับผมกับสำหรับ KinnPorsche รักโคตรรักสุดท้ายโคตรรักนะครับผม
อ่ะงั้นขอให้แบบว่าพูดถึงตัวละครของเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้
คิมหันเหรอครับ
อะค่ะค่ะ
โอเคครับ
เป็นยังไง
ต้องพูดเวลาพูดชื่อต้องหัน คืออย่างตัวละครคิมเนี่ยเป็นตัวละครที่ จะพูดตรงไหนดี <laughs> ถ้าพูดแล้วไม่ spoil โอเคเป็นตัวละครที่แทนความ Passion ของวัยรุ่นในยุคนี้แล้วก็แต่เป็น passion ที่อาจจะต้องแบกรับอะไรบางอย่างของความเป็น ในครอบครัวด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างตัวเจฟเองเงี้ยก็มีธุรกิจที่บ้านเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มี passion ในการทำเพลงอะไรเงี้ยคิมก็มีความคล้ายๆอะไรแบบนี้เหมือนกันแล้วก็จะมี ความน่ารักของเขาในบางมุมที่เฮ้ยเขาอาจจะดูแบบ ร้ายหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าเขาน่ารักหรืออะไรเงี้ยมันเป็นคำถามและ complicated มากๆครับผมแล้วก็ไม่มีความลับอยู่เยอะขายเพลงหมดเลยนะ <laughs>
งั้นถามหน่อยแล้วก็ความคิมหันในสไตล์เจฟซาเตอร์เนี่ยเราจะได้เห็นความน่ารักยังไงบ้าง
ความน่ารักของคิมหันใช่ไหม
ใช่ในแบบของคุณ
ในแบบของเจฟ
ใช่ขอขายหน่อยสิว่ามันมีความน่ารักยังไง
จะกะจะล้วงความลับใช่ไหมล่ะ <laughs> คือตัวของคิมหันเนี่ยมันก็จะมีความน่ารักของเขาคือการที่เขาทำอะไรบางอย่างโดยที่เขาไม่ได้พูดก่อนว่าจะทำหรือว่า ตั้งใจว่าจะทำอะไรเงี้ยให้ใครเห็นแต่ว่าเขาทำแล้วเขาทำเลยแล้วเขาก็ทำด้วยความรู้สึกที่เขาแบบอยากทำจริงๆอะอะไรเงี้ยแต่ด้วยความน่ารักของเขาคือความดีเขาก็บางทีก็งงกับตัวเองเหมือนกัน <laughs>
งั้นขอแอบถามหน่อยทำงานกับน้องบาร์โค้ดเป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกมากน้องเป็นคนที่เรา ไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตอ่ะ เป็นคนที่ใสแล้วก็น่ารัก แบบชวนเล่นเกมก็เล่นแบบพูดอะไรก็ฟังอะไรเงี้ย
โหเรียกว่าอยู่ในโอวาทว่างั้น
น่ารักมาก
<laughs> ก็แล้วแบบเรามีแบบกิจกรรมอะไรที่ทำกับน้องไหมหลังจากแบบเริ่มแบบสนิทกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ส่วนมากเล่นเกมจะให้น้องแบกมากกว่าในเกมน้องเล่นเกมเก่งมาก
ก็คือไปเราไปเป็นภาระให้เขาว่างั้น
ใช่ใช่แต่น้องก็จะถามแบบเรื่องการแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยว่าพี่ทำอย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะ แนะนำเท่าที่เราแบบทำได้อะไรเงี้ย
งั้นสุดท้ายอยากให้เจฟฝากความคิดถึงถึงแฟนๆแล้วก็ฝากให้แฟนๆติดตามทั้งงานเพลงของเจฟเพลงประกอบซีรีส์แล้วก็ตัวซีรีส์ด้วยค่ะ
ครับผม นานมากเลยที่ได้มาเจอคน <laughs> คิดถึงทุกคนแล้วก็อยากจะเจอทุกคนมากๆนะฮะแล้วก็ ถ้ามีโอกาส อยากจะร้องเพลงกับทุกคนสักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะผมในอนาคตเพราะฉะนั้นก็เดือนมีนานี้ถ้าใครว่างๆก็ไป <laughs> ซื้อบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผมก็ใน โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Call Me Your Brother ก็จะมีเพลงที่เจฟร้องก็คือความลับก็จะมีศิลปินท่านอื่นๆอีกมากมายที่จะไปร่วมในงานนะครับผมก็เจอกันได้ที่กาญจนบุรีครับผมนะฮะแล้วก็ฝากติดตามเพลงซีรีส์นะครับผมเพลงซีรีส์ Tuxedo นะครับผม สุดรักน่าเอาแบบครับผมนะฮะก็เป็นเพลงที่เจฟ produce เองทั้งสองเพลงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุ่นหัวใจหรือว่าเพราะเธอนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามซิงเกิล2นะฮะ ทำไมมันยาก complicated นะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะฮะซีรีส์ KinnPorsche The Series นะครับผมรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักด้วยครับผมฝากติดตามเจฟได้ใน โซเชียลมีเดียทุกช่องทางครับผมเจฟซาเตอร์ครับผม JEFFSATUR ครับโปรเจกต์มากเยอะมากจริงๆครับ